เวลาเราซื้อชั้นวางสินค้าเราลงเป็นค่าใช้จ่ายหรือลงเป็นสินทรัพย์คะ
สินทรัพย์
สินทรัพย์เดบิตค่ะ
ชั้นวางของ
จะเป็น
จะใช้ชื่ออะไรก็ได้เนี่ยก็คืออุปกรณ์
อุปกรณ์ฝ่ายขาย
อุปกรณ์อุปกรณ์มา 10,000 แล้วมันมีแวตมาด้วยใช่ไหม700
ก็เดบิตภาษีซื้อ700เครดิตเงินสด
แล้วบอกไม่ลงบัญชี
<laughs>
แล้วอย่างนี้ลงเพื่อ
เราเป็นนักบัญชี <laughs> ต่อ ถ้าวันนี้ไอ้ชั้นวางของนี่มันเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นธุรกิจแบบ
ต้องเฉลี่ย
ที่ต้องเฉลี่ย มันก็จะเดบิต
ถ้าต้องเฉลี่ยใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนเป็นเดบิต ก็ชั้นวางของเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็มีภาษีซื้อ แล้วก็มีส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อแยกออกมา
ไม่ค่ะอาจารย์ ถ้าเป็นสินทรัพย์นี้จะยกเว้นละจะไม่ใช่แบบนั้นละ ต้องลงส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อเป็นสินทรัพย์ จะเอามาเป็นรายจ่ายไม่ได้เครดิตเงินสด
อ๋อที่เขาถามเนี่ยเขาถามประเด็นว่ามันจะเอามาเป็น จะแยกโชว์หรือจะรวมใช่ไหมความหมายของเขาที่ถามเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ค่ะอาจารย์เนี่ยตีภาษาไทยเป็นภาษาไทยอีกรอบหนึ่ง
<laughs> เออ มันจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเดบิต ชั้นวางของ ทั้งหมดเลยแล้วก็เครดิตเงินสด เขาถามว่ามันจะเป็นแบบไหน
เดบิตชั้นวางของเดบิตภาษีซื้อเครดิตเงินสดหรือจะเป็นแบบนี้ค่ะเดบิตชั้นวางของเดบิตภาษีซื้อเดบิตส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อ
ส่วนเฉลี่ย
เพราะอาจารย์บอกว่าส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อเนี่ยให้เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยไม่ต้องห้ามเขาก็เลยถามว่าแล้วอาจารย์แบบนี้ถ้าเกิดเป็นการซื้อทรัพย์สินล่ะ มันควรจะลงเป็นส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อแล้วไปเป็นรายจ่ายแบบนี้เลยใช่ไหม หรือเอาตรงเนี้ยมาบวกกับชั้นวางของแล้วเป็นทรัพย์สินคิดค่าเสื่อมราคา อาจารย์เอาอาจารย์ลงตรงนี้ก่อน ชั้นวางของ 10,560 ค่ะ คือภาษีซื้อเดี๋ยวมัน700ใช่ไหมคะเราเอา700คูณ 80%
เฉลี่ยมาแล้วอันนี้คือ VAT อันนี้คือ
ค่ะ
non VAT
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้เครดิตเงินสด 10,700 อันนี้ก็จะเป็น 10,000 กับอีก140 140ค่ะ ค่ะหรือจะเขาบอกว่าลงแบบนี้ใช่ไหม หรือจะมาลงแบบนี้อันนี้ 10,000 อันนี้560อันนี้140เครดิต 1,700 คำตอบคืออะไรคะ แบบซ้ายหรือแบบขวาคะ แบบซ้ายค่ะ
แบบซ้ายเหรอ
อาจารย์ เขาบอกซ้ายซ้ายอยู่ไปที่ขวา
ซ้าย
ไม่พวกเรียนบอกว่าอาจารย์หนูยิ่งงงหนูยิ่งงงไปอีก
แบบซ้ายแบบซ้าย
ถ้าเป็นทรัพย์สินให้ลงแบบซ้ายมือเนาะก็คือไม่มีคำว่าส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อให้เอาไปเป็นฐานของ ทรัพย์สินแล้วก็คิดค่าเสื่อมราคานะคะส่วนถ้าเป็นรายจ่ายถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่ทรัพย์สินให้ลงแบบนี้ให้โชว์ส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อแบบนี้ออกมาก็ได้ หรือคุณจะเอาส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อไปเป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อนก็ได้ ลงไปเลยเช่นถ้าเกิดตรงนี้เราเขียนว่าค่าไฟ เราก็ส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อไม่โชว์ เราเอามาลงเป็น 10,000 กับอีก140แบบนี้ก็ได้ อันเนี้ยบัญชีแต่อาจารย์ก็เลยแบบว่าไม่อยากให้ยึดถึงบัญชีขนาดนี้เพราะเวลาโจทย์น่ะเวลาออกข้อสอบเขาจะแยกส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อออกมาเป็นรายจ่าย เขาจะแยกออกมาแบบนี้ แล้วเรารู้ไหมว่าส่วนเฉลี่ยภาษีซื้อเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายได้นะหรือบางคนเอาไปบวกกลับแบบนี้ค่ะเขาจะวัดตรงนี้